สวัสดีครับหนุ่มเมืองพลครับผมหาหลักสูตรล่างมาให้อีกหนึ่งหลักสูตรครับเข้ามากี่งวดหนึ่งงวดสองงวดสามงวดสี่งวด ห้างวดงวดที่หกจะเข้าหรือจะหลุดผมก็ไม่รู้นะครับคำเตือนครับให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นสูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดทำมาให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นในงวดวันที่หนึ่ง พฤศจิกายนครับมาดูงวดที่หนึ่งครับ หาหลักสิบก่อนคือเอารางวัลที่หนึ่งมาตั้งล่างสองตัวมาตั้งนะเอาหลักหมื่นบวกตัวเองสองครั้งแล้วบวกหลักสิบหนึ่งครั้งบวกกันได้มาเพิ่มอีกเก้าตลอดบวกกันได้มันเป็นตัวเด่นสองตัวนี่คือหลักสิบหาหลักหน่วยครับ เอาหลักหน่วยล่างบวกตัวเองสามครั้งบวกกันได้มาเพิ่มอีกสองตลอดบวกกันได้มาเป็นตัวเด่นสามตัวนะครับนี่คือหลักหน่วยครับมาดูงวดที่หนึ่งครับ หลักสิบทำได้หกและเจ็ด หลักหน่วยทำได้สอง
Nescafe Blend Brew.
สาม สี่จับคู่จนกันได้ หก สอง หก สาม หก สี่ เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ ที่ล่างไหนที่ล่างออกหก สาม หก สามเข้าตัวตรงครับงวดที่หนึ่งมาดูงวดที่สอง หลักสิบทำได้สามและสี่หลักหน่วยทำได้หนึ่ง สอง สามครับจับคู่ส่วนกันได้ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม สาม สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สามที่ล่างออกสาม หนึ่ง สาม หนึ่งเข้าตัวตรงครับงวดที่สองมาดูงวดที่สามครับ หลักสิบทำได้สี่และห้าหลักหน่วยทำได้ห้า หก เจ็ดจับคู่ส่วนกันได้สี่ ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด ห้า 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 หก ห้า เจ็ดเลขล่างออกจากไหนนะครับเลขล่างออก ห้าแปดครับมันไม่เข้าครับมันลงล่างก็คือ
ใครๆก็บอกว่า อร่อย
เนี้ยสี่ หก หก สี่ครับขึ้นบนนะครับงวดที่สาม หลุดนะครับ มันดันขึ้นบนครับมาดูงวดที่สี่ครับงวดที่สี่หลักสิบทำได้เจ็ดและแปดหลักหน่วยทำได้หก เจ็ด แปดครับจับคู่ส่วนกันได้ เจ็ด หก เจ็ด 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 แปด แปด หก แปด เจ็ด แปด แปดเลขล่างออกเจ็ด เจ็ด เจ็ด เจ็ดเข้าตรงๆครับ ขึ้น งวดที่สี่ครับเข้าทั้งบนทั้งล่างก็คือเจ็ด แปด แปด เจ็ดเข้าตรงครับทั้งบนทั้งล่างครับงวดที่สี่มาดูงวดที่ห้าหลักสิบทำได้ศูนย์และหนึ่งหลักหน่วยทำได้สี่และห้าจับคู่ตัวกันได้ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หกเลขล่างออกไหนเลขล่างออกหก หนึ่งครับเข้าตัวกลับถ้าซื้อกลับก็ถูกครับงวดที่ห้ามาดูงวดที่หกครับ หาหลักสิบก่อนก็คือห้าบวกห้าเท่ากับสิบ สิบไปบวกเก้าครับเป็นสิบเก้า สิบเก้าไปบวกเก้าครับเป็นยี่สิบแปดเอาแปดตั้งครับยี่สิบแปดเพิ่มอีกหนึ่งเป็นยี่สิบเก้า เก้าตั้งครับได้หนึ่ง ได้แปดได้เก้าครับนี่คือหลักสิบหาหลักหน่วยครับ หนึ่ง สามเป็นสาม สามไปบวกอีกสองเป็นห้าเอาห้าตั้งครับเพิ่มเป็นหกเอาหกตั้งครับเพิ่มเป็นเจ็ดเอาเจ็ดตั้งครับได้ห้าได้หกได้เจ็ดนี่คือหลักหน่วยจับคู่ตัวกันได้ แปด ห้า แปด หก แปด เจ็ด เก้า ห้า เก้า หก เก้า เจ็ดครับชอบจึงซื้อนะครับไม่ชอบเลื่อนผ่านได้นะครับขอให้ทุกท่าน โชคดีครับ